วันนี้ก็จะพามาดู พริกเก่าอายุ เป็นปีขึ้นไปครับ สังเกตครับต้นจะ เก่า และ กิ่งก็จะเริ่มแก่ เราก็จะ ทำการพรวนดินรอบๆโคนต้นแล้วใส่ปุ๋ยคอก ราดรดด้วยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวหรือจุลินทรีย์ชนิดใดก็ได้ครับ ผ่านไปไม่นานก็จะเริ่ม จากต้นโทรมๆครับ เริ่มแตกใบใหม่ อ่อนๆขึ้นมา เราก็จะไล่เพลี้ยไล่แมลงด้วยน้ำหมัก สมุนไพร น้ำหมักสะเดาน้ำหมัก ยาเส้นยาฉุนต่างๆที่เราใช้ได้อยู่ โดยไม่เป็นพิษ นี่ครับหลังจาก เรา ทำไปสักพักก็จะมี ใบอ่อนๆแตกมาใหม่ อย่าลืมใส่ปุ๋ยคอกรอบๆโคนต้นนะครับแล้วคลุมด้วยเศษวัชพืช ฟางหรือ แกบ เก่าๆอะไรก็ได้ครับเพื่อรักษาความชื้น ดังเช่นต้นนี้ครับผมได้ทำไว้ นานแล้วพริกอันนี้ก็ข้ามปี รู้สึกก็จะมีผลเยอะครับ เป็นปีแล้วครับเริ่มออกผลอีกครั้ง จะ ปนไปด้วย ต้นกะเพราเก่านะครับอันนี้สูงเกือบแค่คอ นี่ครับก็จะดกอีกครั้งพริก ยอดสน อายุเป็นปีนะครับสังเกต ต้นจะเก่า ต้นเก่าครับเราได้คุมฟางก็จะ ฟางก็เปื่อยไปเยอะแล้วครับ ดินก็จะทำให้ร่วนครับไปด้วยใบไม้และฟางที่เราคุมไว้แต่เก่า ก็หมดไปแล้วครับ อันนี้เป็นพริกที่เราได้ ใส่ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักและพรวนดิน รอบๆโคนต้นก็เกิดผลขึ้นมาอีกครั้ง ทำให้ ได้กินพริก อีกรอบครับ นี่ครับสังเกต พริกข้ามปีเราก็ ไม่ต้องปลูกใหม่เพราะต้นเขาอายุมากแล้วสามารถออกผลได้ไว ก็กระตุ้นให้ออกผลอีกครั้ง ด้วย ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักน้ำจุลินทรีย์ต่างๆ ก็จะได้ประโยชน์ครับ สะท้อนแสงหน่อยนะครับ ครับก็ฝากไว้ครับสำหรับเคล็ดลับ